ไม่ค่อยได้มีเวลามา ไม่ได้คุยในไลฟ์ก็คุยแต่เรื่องอาหารอย่างเดียวนะ <laughs> Thank you so much นะคะ ฝากกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ ยายเล็ก น้องดา แม่นิวนะคะ แม่นิว ขอบคุณนะคะ แม่นิวเขาก็ขึ้นขึ้นไลฟ์บ้านคุณเสน่ห์เนาะตอนกลางคืนเนาะเขาก็คุยกันกินข้าวกันน่ารักอ่ะ <laughs> ก็ตุ้งก็ติ้ง <laughs> เขาก็คุยกันเรื่องกินข้าวทำกับข้าว เมนูนั้นเมนูนี้ เออเขาก็น่ารักดี แซวกันไปแซวกันมาขอบคุณนะคะ ขอบคุณยายเล็กนะคะ คอมเมนต์ไม่วิ่งอีกแล้วแน่เลย เอ๊ะทำไมเป็นยังไงเครื่องนี้ก็มีก็แอปอัปเดตอยู่นะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ที่แวะมาส่งกำลังใจนะคะ เดี๋ยวทอดปลาแป๊บหนึ่งนะคะ ขอบคุณหลาย ๆ นะคะ คุณยาย อ้าว นี่ไง เกดก็ว่าแล้วคอมเมนต์เกดมันไม่วิ่งแน่เลย เอ๊ะทำไมมันไม่วิ่ง คุณยายคะ สวัสดีคุณยาย เจวานะคะ เจวา สวัสดีค่ะ สุซุปเปอร์คุณ สวัสดีค่ะ ซุปเปอร์คุณ อ่านถูกป่ะไม่รู้ Hello Hello my friend thank you so much นะคะ ฝากกดกดไลค์กด love ให้ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะหนึ่งไลค์หนึ่ง love นะคะเอ่อขอบคุณนะคะ เจวา ขอบคุณเอพีพรพรนะคะ คุณปู่ คุณยายเล็กคุณปู่คิดว่าอยู่ว่าเป็นคุณปู่ <laughs> ใช่ครับ ชายนิรนามใช่ไหมครับ ใช่ครับ <laughs> มามาเปลี่ยนชื่อมาใช่ไหมซุปเปอร์คุณ ดีครับคุณย่า ขอบคุณนะคะ หมู หมูพี่บู แล้วก็ซุปเปอร์ซุปเปอร์คุณใช่ไหม ขอบคุณนะคะ thank you so much ฟาร์มแตกแล้ว เลยเอาบ้านนี้มา <coughs> สรุปคุณปู่ใช่ไหม <coughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ใช่ครับ คุณปู่คิดอยู่ว่าจะเป็นคุณปู่ <laughs> คุณปู่จริง ๆ ใช่ไหม <coughs> แต่ไม่ได้พูด ยายเล็กยายเล็ก โอ้ย โอ้ยสำลักเลยสำลักคุณปู่เลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ แตกแตก โอ้ยเนาะ จะกระเด็นใส่หน้าเราไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาให้มันกรอบสักน้อยหนึ่ง ขอบคุณทุก love ทุกไลค์นะคะ ขอบคุณนะคะ <laughs> ย่าไปเห็นลูก ลูกชายครับ <laughs> อ๋อ อยู่ อยู่พอสมควรแต่ไม่วิ่งไปทีละบ้าน อ๋อ ขอบคุณนะคะ เอ่อ เจ๊วาอยู่พอสมควรแต่ไม่วิ่งไปที่ทีละบ้าน อ๋อ ขอบคุณนะคะป้าครัว เอ่อ เจ๊วา เอพีพรพรจากยายเล็ก เอ่อ จาก จากเจ๊วานะคะ ยายเล็กว่าไงนะ เจ๊วาขอบคุณมากๆนะคะ ที่แวะมาเที่ยวบ้านยายเล็กด้วย <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณยาย คุณยาย เจ อาร์ นะคะ แม่นิวนะคะ คุณยาย เจ อาร์ เรื่องเล่าสองนะคะ โอ้ยเก๋ลืมไม่ค่อยได้ไปบ้าน